สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาปั๊มบางจากครับผม อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ติดสายติดถนนสายเอเชีย มุ่งหน้าขึ้นเหนือแล้วครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นยันม่าพรีเมียมนะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับคันนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้า แล้วก็ผานหลังให้ครับผม แล้วก็ยางใหม่สี่เส้น ใหม่กิ๊บๆเลยครับยางใหม่สี่เส้นนะครับผม ไม่ว่ายางหน้ายางหลัง เราดูตัวรถกันครับ สภาพเดิมๆครับ ไม่เยอะไม่ซึมไม่รั่วครับ ตัวรถแห้งๆ ดูด้านหลังครับผม ดูในวิดีโอยังกิ๊บๆอยู่นะครับผม ไม่สึกครับ รถแห้งๆครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานสวนงานนา รถคันนี้สามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ครับผมยันม่าพรีเมียม อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับผม ถ้าหากลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะครับผม ยันม่าพรีเมียม อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที คันนี้มาในราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็มี ส่งฟรี สามร้อย กิโลแรกแล้วก็ค่าแนะนำจากทางร้านให้ ห้าพัน บาทนะครับผม แล้วก็ ถ้าหากลูกค้าท่านใดมาซื้อด้วยตนเองไม่มีค่านำพานะครับผม เราจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับ เราจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สามหกห้า เก้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ห้า สองสามเจ็ด แล้วก็อีกเบอร์นึงครับ เบอร์ โดยตรงถึงผมนะครับผม ศูนย์เก้าแปดหกสองสามสองสามสี่สอง นะครับผม อ่ะในช่างขับไปดูนะครับผม เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับรถคันนี้ ยันม่าพรีเมียม อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับผม เครื่องยัง นิ่มๆอยู่เลยนะครับผม ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหา ยันม่าพรีเมียม อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที คันนี้นะครับผม ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์ ยินดีให้บริการครับผม มีให้สำหรับลูกค้าแน่นอนครับผม คิดถึงรถไถคิดถึงร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ